สบายดีพี่น้องก็มาพบกับสองบ่าว Dam เมืองชนเนาะเนี่ยคือคลิปนี้เฮาสิมาอัปเดตว่าห้องน้ำปฏิฮอดกันได้แล้วเนาะพี่น้องกะมื้อนี้กะบรรยากาศก็ดีๆเนาะพี่น้องหนาว <laughs> หนาวจนเอาแพรมัดหัวเนาะพี่น้องหนาวอีหลีทั้งฝนทั้งลมเนาะแล้วก็อากาศก็เย็นเนาะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องคือฝนตกแห้งเนาะมื้อเช้านี่ จนเปียกหมดเนาะทั้งฝนทั้งลมแล้วก็หนาว แม่มิซ่าสิมาก้อยปูนให้ฟอนิซ่าเนาะพี่น้องมื้อนี้ ให้บุญมาทาสีทางในเนาะ สีมาติดกะโหลเนาะพี่น้องยังซองเพะยังซองแก๊สยังบ่แล้วเนาะสิมาสับมื้อนี้เนาะ ผสมปูน มื้อก่อนบ่ได้มาเพราะว่าแม่นิสามายามแล้วก็เลยบ่ได้มาเฮ็ดซอย มีแต่บุญมามาคนเดียว เตรียมเฮ็ดบุญมื้อ ก่อนแล้วบ่ได้มา ไปเบิ่งพอนิสาติดเนาะพี่น้องว่ายังลายปานใด อึบ ยังลายบ่
มาก
ฮะ
มาก
<laughs>
มาก
ใกล้สิสำเร็จแล้วเนาะพี่น้อง ไหวอยู่เพิ่นติดปฏิให้ติดทางข้างนี้เนาะถ้าวิดว่าบ่ได้ติดบัดนี้ติดใหม่ คือสิมื้อนี้ก็แล้ว ตอนนี้บ่เคยเทใหม่ฮะ มือมาเทกับอัน บุญมามื้อนั้นเนาะพี่น้อง ยังบ่หลายตอนแรกคือสิแล้ว
เป็นกระเทอะโลก
ทางในก็ติดหมดบ่ เพิ่นเทอ่างใหม่ขึ้นเนาะพี่น้อง เทอ่างขึ้นตะกี้มันบ่อยู่ ยังบ่ทันได้อนามัยเพิ่นเนาะ แล้วหมดจั่งอนามัย เปลี่ยนแผนแล้วบ่ ให้ติดหมดอีเนาะพี่น้องบัดนี้เพิ่นสิไปซื้อกะโหลมาใหม่ อ่างน้ำนี่ก็คือเพิ่นให้ติดเนาะ ทรายตัวนี้ก็คือติดหมดเนาะบัดนี้ ก็คือสิบ่ได้ซ้ำมื้อนี้เนาะพี่น้อง มื้ออื่นเพิ่นบ่จักแล้ววะ ส่วนทางในก็สาวๆทาสีเนาะพี่น้อง คลิปเต็มไปเบิ่งอยู่สองบุญมานาก้อย ตก ใกล้สิแล้วแล้วทางในทาสีขาว สี่หกหกแน่เนาะพี่น้องเพราะว่าจอนเขาบอนเดียว สไตล์นี่เพิ่นอยากพังตู้บ่สไตล์
กำลังพังตู้อยู่
เขามาติดทั้งในเลยเนาะพี่น้อง
โลซี่ขี้ลาย
นี่คือนี่คือบ่อยากติดนี่เนาะคันเอาสีขาวคือสีงามบ่คุณยังเหลือนะพี่น้องพอที่จะโบกขาปฏิเพิ่นยังไปซื้อกะโหลมากะโหลบ่พอ
อืมกระบะกระแตก
<laughs> กระบะว่าสีเพิ่นเอามาทาใหม่บ่สียังแน่นอนแล้วแล้วคนกะโหลฮะหาแก๊สเนาะซื้อมาใหม่
สองสาวสมปูน
ขับแรกมีมาซอยขับสาวมีลูกสาวคนเดียว
สองสาว
ดีใจเด้
ตอนแรกก็เมาว่ามันนี่แม่วิ
สองสาวเลยดีใจ
<laughs> หมดมือแล้วมื้อนี้
ที่มืดมืออยู่วันนี้ปะ เบิ่งแล้ว นักสวนนี่เด้
หนักบ่
ทำไมไม่กล้าซ้อมเชีย
โอ้ <laughs> ยิงแกแค่เนี้ยแค่เนี้ยอีกลิงนี่
แถวงามเนาะ แถวไว้เลย
<laughs>
แถวพีและแถวก่อน แถวจะได้เสร็จเลย
ให้งามเนาะพี่น้องกันบ่งามพอสิตาสิเอาบ่
พีว่าแถวจะ
งาม
โอ้ติดเป็นเนาะ มันจะมายี
อ้าวในว่าสายมีแต่ฮีน
แล้วจะส่วนเอายีนนี่เราบอกดักหรือว่า
นึกว่าอีแท้
ไปเอาไหม สายในถ่ายรถคนนี้
มันกลับไปเอาสายอยู่ท้ายรถนะมันบ่เต็มล้อซ้ำ
อืมติดได้นะขนาดเอาสายนาเดียใส่ก็ยังถืออยู่อ๋อ
จากก้อยปุ่นเมื่อยๆกะเติมพลังเนาะพี่น้องกินหมักโม
กินของหวาน นี่นะใส่ตัวนี้ค่ะ
มาเด้อพี่น้องกินหมักโม
แซ่บหวาน อร่อยมากเลย
<laughs> ยังบ่คำสิบ่อร่อย
แหม่หมูปลา ไม่เอาไม่เอาเข้าอ่ะกัดแล้วก็ให้มันละลายในปาก
บริษัทกินแห้งคือคนบ่เคยพอเนี่ย
น้องโม่ประหยัดน้ำมันเนาะพี่น้อง
<laughs> ประหยัดน้ำเนาะ
เมื่อไปเจ็บคอ
ติดอ่างแล้วเนาะพี่น้อง
ตื่นตื่นบ่ไปนอนพวกเราก็นอนเลยมานอนเป็นว่า
แต่สิแล้วนะพี่น้องยังแต่ทางค้างติดแล้วแล้วทางนั้น
ไม่จะยินอืมเลือกมายินออกจากแม่
เสียงพัดลมนี่ก็สำยนโอนิชาสิไปเวียงโบเพื่อนแล้ว
เขียว
แต่จะไปเฮียนอันนะเฮียนแล้วก็เฮียนตัดเฮียนถ่ายรูปเออเฮียนคือว่า
จะได้เห็นเวียงจันทน์แล้วนะมัน
สิได้เห็นเวียงจังแล้วบ่าวดำ
เคยไปเวียงจันทน์
เห็นนิชานี่เหงาแล้ว
บ่เหงาดอก
แล้วนอนผู้เดียวหยาน
นั่นก็ดีโดยสิไปได้ฮอดบ่สิบมื้อย้านคิดฮอดเมียกลับมาคือเก่า
อากาศดีเนาะ
มีแต่ว่าคืนหอน
นี่เนี่ยจริง
มีแต่ว่าคืนหอนเมียผัวไปหาเดือนไปอ้าวบ่ได้มา
ๆมองมันลังตัวแล้ว
บ่ไปดอกย้านแต่ผัวแหล้วคิดฮอดลูก
ใส่คลิปใส่คลิปตัดออกเด้อนะ
อ่ะเขามื้อที่สองเนาะพี่น้องอัปเดตของน้ำประทิปใกล้สิแล้วแล้วพอลิซ่าสิเฮ็ดบ้านใส่ห้องตอนนี้เนาะพี่น้องก็ถือว่าแล้วเลยมื้อนี้ปุกกะโลแม่นแล้วหมดแล้วเนาะแล้วแต่เมื่อวานนี้ โอ้โหเนาะอ่างน้ำสำนีพอดีเนาะอ่างน้ำเฮ้ยบ่ใหญ่บ่น้อยพอดีสำกลางเหลือแต่เฮ็ดประตูเนาะพี่น้องห้องนี้ก็สิได้เฮ็ดใหม่อีกใส่บานแล้วเนาะคือเขาไปซื้อแผ่นเรียบมาใส่ไม่สร้างตอกแผ่นเรียบเสร็จแล้วเนาะพี่น้องกาสร้างยามันสิบาตีนฮะคือว่าสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องยังบ่ทันยังบ่ทันทูแล้วก็ยังบ่ทันล้างเนาะคือว่าแล้วแล้ว
ประตูโอ้โต้ขนาดประตู
ประตูกาสร้างไข่ <laughs> ลองอ่างใหม่เนาะพี่น้องลองอ่างว่ามันสิอยู่บ่แต่เก่ามันหัวเนาะเขาเทซองเถื่อแหละอ่างตัวนี้ซองเถื่อนี่เลย
เฮ็ดไทย เอฟ ซี มานะพี่น้อง
พอดำว่าเฮ็ดถ่าย เอฟ ซี เฮ้ยลูกเฮ้ย
ตะกี้มันเปื้อนแล้วเห็นไหมแป้งใหม่อีกมันคืออาหารพื้นเพื่อนเนาะเนาะมันต่ำนะพี่น้องมันต่ำแห้งแล้ววันนี้มันเลยได้ยกขึ้นใหม่เมื่อเพื่อให้มันสูงกว่าดินข้างนอกถ้าแต่ละหนามมันบ่ไล่ออกต้นก็ไล่ก็พื้นเพื่อนเลย
พี่น้องสำหรับคลิปนี้กะสิขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง